สวัสดีครับ สวัสดีชาว Facebook YouTube แล้วก็ Social Cam นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ล็อบบี้ของ สิบแสน เอ่อ Resort and Spa นะครับ ก็วันนี้มาพักผ่อนนะครับตามเคยนะครับ โรงแรม สิบแสน Resort and Spa เนี่ยจะอยู่ที่เอ่อแม่แตงนะครับอำเภอแม่แตงจังหวัด chiangmai นะครับ ตอนนี้บรรยากาศข้างนอกก็จะ ฝนตกเนาะ <laughs> มาถึงปุ๊บลงมาถึงโรงแรมปุ๊บฝนตกเลย เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศของล็อบบี้กันดีกว่า ก็จะประมาณนี้นะครับอ่ะคุณแม่ วันนี้คุณแม่มาด้วยนะครับ ไม่พูดนะแม่เป็นวิดีโอ
อ่ะโอ้มาพูดเหรอ วันนี้มาเที่ยว
อืม เป็นไงบ้างครับ
ก็บรรยากาศดีค่ะ
รู้สึก บรรยากาศดีเนาะ อันนี้จะมีห้องพระด้วยนะครับ นี่เป็นห้องพระ โอเค เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปดูในห้องกันดีกว่าเนาะ ครับ ก็ตอนนี้นะครับกำลังเดินทางมา ตรงเอ่อที่พักนะครับ นี่แม่
หนาวจังเลยฝนตก
ฝนตกเรากำลังไปที่พักนะครับ จะเป็นแบบเป็นวิลล่าเนาะ อืม พลาดมากอะครับ มาตอนฝนตก นี่ที่พักของเราจะมีสระว่ายน้ำข้างหน้าด้วย เดี๋ยวให้ดูนะครับ
นี่แม่แต่งตัวเหมือนฝรั่งไหม
อะไรนะ
แต่งตัวเหมือนฝรั่ง
ฝรั่งอะไรอ่ะ
ฝรั่งขี้นกอะ
<laughs> เอ๊มีสระว่ายน้ำข้างหน้าด้วย
นี่
สระว่ายน้ำเล็กๆนะครับ จริงๆแล้วก็จะมีสระว่ายน้ำรวมด้วยเนาะบรรยากาศบรรยากาศข้างหน้า นี่เรากำลังจะเข้าไปที่วิลล่า ห้องก็จะเป็นบ้านพัก เนาะอันนี้เป็นวิวข้างหน้านะครับ อืม จะเป็นแบบ สวนจัดตกแต่งสวยๆเนาะ เรามาดูข้างหน้ากันดีกว่า
เดินเข้ามาถึง
สระว่ายน้ำเดี๋ยวมันจะมีอีก
เดินเข้ามาถึงหนึ่งพนอนั่นการหันซ้ายหน้ามัน
อ๋อ
นี่อันนี้เป็น
ก็เย่แล้วอันนั้นมันเป็น
นี่เป็นห้องนะครับ นี่เป็นห้องอะไรอ่ะ อ๋อ อันนี้เป็นห้องแบบห้องนั่งเล่นเนาะ เป็น living room นะครับ นี่ นี่วันนี้เรามีแขกมาเที่ยวด้วย ฟาเบียนนะครับ มาจากฝรั่งเศส ต่างคนต่างถ่ายเนาะ นี่ คุณฟาเบียนเขามาเที่ยวนะครับ น้องเอ๋ย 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 วันนี้มาทำอะไรคะ น้องเอ๋ย วันนี้มาทำอะไร มาเที่ยวค่ะ
ค่ะ
มาเที่ยว วันนี้จะไปเล่นน้ำไหมคะ
ค่ะไปนี่นะ
อ่ะ ตอนนี้นะครับ ฝนหยุดตกแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเข้าที่พักเนาะ สรุปก็คือว่าจะเป็นเหมือนแบบ จะเป็น เอ่อ เป็นโซนนะครับ ก็คือจะมีห้องนั่งเล่นเนาะ แล้วก็จะมีห้องนอนเนาะ อยู่รอบๆนะครับ อันนี้ก็คือว่าให้พวกคุณแม่เนี่ยอยู่ห้องใหญ่นะครับ ก็จะเป็นห้องตรงโซนตรงนี้นะครับ ห้องใหญ่ เนาะ เดี๋ยวเรามาดูห้องห้องเล็ก ดีกว่าว่าผมพักตรงไหนนะครับ นี่จะเป็นสระว่ายน้ำ สระว่ายน้ำส่วนตัวเนาะ จริงๆอยากไปเห็นสระว่ายน้ำรวมของเขานะครับ เพราะว่าสระว่ายน้ำสวยมากเนาะ เรามาดูห้องกันดีกว่า อันนี้จะเป็นห้องที่ผมอยู่นะครับ นี่เข้าไปเปิดประตูไปเรียบร้อยละ เมื่อกี้มา survey หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นในอ่างล้างหน้าเลยนะครับ แล้วก็จะเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำสวยอ่ะ ชอบ ดูเป็นแบบว่าเหมือนแบบ set up ของละครเอาไว้ถ่ายหนังนะครับ เป็นสไตล์แบบล้านนานะครับ นี่ก็จะมีอ่างน้ำนะครับ อ่างน้ำสวยอ่ะ ดูแบบดูเลอค่าเนาะ ถ้าใครแบบไม่อยากอาบกับอ่างก็มีฝักบัว นี่ กระจก สวยไหม สวยเนาะ เออ เตียงนะครับ ก็จะเป็นเตียงไม่ใหญ่มากเนาะ อันนี้จะเป็นห้องนอนเล็กนะครับ นี่เตียง ประมาณนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนใหญ่กันดีกว่า ว่าจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราจะเดินทางไปอีกทางหนึ่งนะครับ ให้ดูบริเวณสวนหน้าบ้าน เออ อันนี้เหมือนเป็นบ้านหลังหนึ่งเลยเนาะ มีแบบติดลำธารอะไรอย่างนี้ด้วย นี่มีลำธารอยู่ มีศาลาลำธารเนาะ เรามาดูห้องใหญ่กันดีกว่า นี่ฟาเบียนกำลังออกมา อ่า นี่ฟาเบียนเขามาเที่ยว อันนี้จะเป็นห้องใหญ่นะครับ ก็จะมีห้องน้ำต่างๆอ้าวเหมือนกัน คล้ายๆกันเนาะ แต่คนละลาย นี่เตียงอลังการเวอร์วี
ไม่ไม่จะเป็นนางแบบ
อะไรนะ สวยไหมแม่เตียง เออ เตียงเป็นเตียงแบบฮันนีมูน <laughs> เอาไว้แบบกางมุ้ง ก็จะมีห้องห้องนั่งเล่นตรงนี้ด้วย น้องเอ๋ย น้องเอ๋ย อันนี้เตียงใครคะ อันนี้เตียงใคร
แจ้งน้องเอ๋ยค่ะ
อันนี้เตียงใครคะ
ทิ้งก่อนเลย
ไหนไหนเตียงน้องเอ๋ยชี้ชี้ อืม อ่ะ ก็ตอนนี้นะครับ เรากำลังจะไปที่สระว่ายน้ำเนาะ จะผ่านร้านอาหาร นี่ เป็นห้องอาหารนะครับ สระว่ายน้ำกว้างมากเนาะ นี่สวย นี่จะเป็นโซนสระว่ายน้ำท่ามกลาง เอ่อ หุบเขา แล้วก็มีเสียงออกเหล็กด้วยนะครับ เสียงออกเหล็กมาจากไหน อืม สระว่ายน้ำ เอ่อ ตอนที่จองมาเนี่ย เห็นรูปวิวสูงนะครับ สวยมาก เพราะว่าสระว่ายน้ำเขาเป็นลายแบบลายกลมๆเนาะ มนๆ แล้วก็จะมีสองสามชั้น คือสระว่ายน้ำดูยิ่งใหญ่อลังการมากเนาะ นี่ นี่จะเป็น สระว่ายน้ำเดี๋ยวเราเดินดูเรื่อยๆดีกว่า เป็นจากุชี่ ฟาเบียนกำลังบอกว่า นอนแช่ <laughs> แต่ว่าไฮโซ ฟาเบียนแบบ สงสัยคงชอบมากเนาะฝรั่ง อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นสระว่ายน้ำอีกนะครับ ไม่ชัวร์ว่าสระว่ายน้ำมันจะรอบ คือมันจะเป็นโค้งแบบ เหมือนเป็นเป็นธารน้ำเลยอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้นะครับ เท่าที่เห็นในรูปเนาะ ข้างบนก็จะแบบว่าเป็นสระว่ายน้ำกว้างๆยาวๆนะครับ สุดลูกหูลูกตาเลยทีเดียว อ๋อ มีถึงแค่ตรงนั้นนะครับ นี่ อันนี้จะเป็นสระว่ายน้ำทั้งหมด เนาะ จะมีฝรั่ง บรรยากาศก็ เป็น private ดีครับ นี่ เป็นทั้งหมดนี้ เนาะ วันนี้ก็อาจจะไม่ลงครับ อาจจะไม่ลงเล่นน้ำนะครับ วันนี้ก็อาจจะไม่ลงครับ อาจจะไม่ลงเล่นน้ำนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ก็ยังไงฝากติดตามนะครับ กันเรื่อยๆครับ ว่าจะพาไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างนะครับ กับ ไบรอันตันทริปนะครับอืมแล้วก็ฝากกดไลค์แฟนเพจแฟนเพจใหม่ด้วยนะครับ Bryan Tan World นะครับ ก็จะเป็นแฟนเพจที่แชร์เกี่ยวกับ Lifesyle นะครับ ไปเที่ยวพาไปกินนู่นนี่นั่นนะครับ ก็ยังไงฝากด้วยนะครับ วันนี้ผมลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย